โอเค เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว ดี เอ็น เอ on Air ทุกๆท่านนะคะ ทั้งอยู่ที่อยู่ใน Zoom นะคะ แล้วก็อยู่ในไลฟ์ Facebook ด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ บางท่านอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะ ใน Facebook นะคะ หรือเคยเห็นใน แคมป์งาน งานใหญ่ต่างๆนะคะ แต่ก็มั่นใจว่ายังมีอีกหลายท่านเลยนะคะ ที่ยังไม่รู้จักกันนะคะ เพราะว่าใน Legacy ตอนนี้ของเรานะคะ เติบโตมากๆเลยนะคะ ขยายสาขาไปอย่างรวดเร็วนะคะ มีคนเห็นโอกาสทางธุรกิจนะคะ เห็นโอกาสการมีรายได้เพิ่มนะคะ อีกหนึ่งช่องทางจาก Legacy นะคะ จนนำพาให้พวกเรามาพบกันในห้องเรียนรู้แห่งนี้ค่ะ ชื่อพรหมพัฒสอนนะคะ พรชนันทนนท์ภพนะคะ หรือว่าเรียกแม่มะปรางก็ได้นะคะ แม่มีคำคมมาฝากด้วยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใครนะคะ แต่เราจำเป็นต้องเก่งกว่าเดิมค่ะ โอเคนะคะ แม่ก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่รู้ตัวเองเลยนะคะ ว่าไม่เก่งนะคะ ไม่เก่งเลย ไม่มีความเอ่อไม่มีพรสวรรค์ในในเรื่องงานขายเลยนะคะ แม่ก็เลยต้องพาตัวเองนะคะ เข้ามาเรียนรู้นะคะ พัฒนาเพิ่มอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แม่ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองยังไม่เก่งนะคะ ไม่ชอบงานขายหรือไม่ถนัดด้านนี้นะคะ อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ มาสู้มาเรียนรู้ไปด้วยกันกับแม่นะคะ เพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ยไม่มีใครอยากซื้อกับคนที่ไม่เป็นมืออาชีพนะคะ เพราะว่าเราขายสินค้าที่มีคุณภาพระดับโลกนะคะ เราก็ต้อง up level ตัวเองนะคะ ให้คู่ควรไปบอกเล่านะคะ ถึงคุณภาพความประทับใจนะคะ เล่าถึงประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะว่า มันมีดีขนาดไหนเขาจะได้อะไรบ้างเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เวลาเขาเห็นราคาเขาจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันคือผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับโลกจริงๆ ไม่ใช่แบบไก่กาตลาดนัดทั่วไปนะคะ มาทำความรู้จักกันอีกสักนิดนึงนะคะ แม่ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เคยอ้วนมาตลอดเลยนะคะ เคยผอมเป็นช่วงๆค่ะ ช่วงไหนคะ ช่วงทานยาลดความอ้วนนะคะ ยาลดน้ำหนักต่างๆนะคะ ทานมาหลายสิบปีแล้วค่ะ โชคดีมากเลยนะคะ ที่ยังมีชีวิตรอดอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ หาทางผอมมาตลอดค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบใฝ่ฝันที่จะสวยนะคะใฝ่ฝันที่จะมีรูปร่างที่ดีนะคะ แล้วก็ ตั้งแต่ทานยาลดน้ำหนักมาเนี่ยก็คือทานมาทุกยี่ห้อ ทุกคลินิก โรงพยาบาลชื่อดังต่างๆ ก็ลองมาหมดแล้วนะคะ สถาบันความงามค่ะ พันๆแรบๆนวดๆนะคะ โดนมาหมดแล้วนะคะ ใช้คลื่นความถี่นะคะ โน่นนี่นะคะ โดนมาหมดแล้วเหมือนกันนะคะ ตื่นมาวิ่งนะคะ ตื่นตีสี่มาวิ่งค่ะ เป็นเวลาหกเดือนนะคะ น้ำหนักลงสี่ สามกิโลนะคะ แต่ว่าสัดส่วนไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ก็ยังงงนะคะ ซื้อลู่วิ่งมาสองสองรอบเลยนะคะ รอบแรกก็คือตากผ้านะคะ <laughs> ตากผ้าหนูหนูกัดสายจนต้องทิ้งไปนะคะ พอแบบโดนแบบใส่เสื้อผ้าไม่ได้ ซื้อมาอีกตัวค่ะ เป็นไงคะ ซื้อมาอีกตัววิ่งวิ่งได้สักพักนึงก็กลับไปกินเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ยังไม่แบบว่าไม่รู้จักคำว่าหุ่นดีสักครั้งเลยนะคะ มีการอดมื้อเย็นด้วยนะคะ แล้วก็ตะบะแตกมื้อดึกนะคะ กินผักกินหญ้านะคะ กินน้อยนะคะ ก็ตะบะมาตะบะแตกกินหมูกระทะอีกนะคะ จนกระทั่งตัดสินใจแบบจริงๆเลยนะคะ ก็คือดูดไขมันนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าหมดหลายแสนมากนะคะ เพราะว่าหมดเกือบครึ่งล้านเลยนะคะ เพราะว่าดูดไปสองรอบนะคะ ดูดรอบแรกนะคะ ไม่ถึงปีอ้วนขึ้นมาอีกค่ะ หนักกว่าเดิมด้วยนะคะ ดูดไปสักพักหนึ่งใช้ยาลดน้ำหนักต่อไปอีกค่ะ เพราะว่ามันไม่ผอมนะคะ ก็อ้วนๆผอมๆไปอีก ตัดสินใจดูดครั้งที่สองนะคะ เพราะว่าโดนคนทักว่าท้องอีกคนหรือเปล่านะคะ เจ็บแสบมากนะคะ เลยดูดไปเลย <laughs> ดูดอีกรอบนะคะ รวมสิริแล้วก็มากกว่า ห้าแสนบาทนะคะ สองรอบนะคะ แต่เราไอ้ที่เราไม่ยอมเปลี่ยนก็คือการปรับการกินนะคะ กินดุกินหนักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดื่มหนักด้วยนะคะ เป็นสายแอลกอฮอล์สายปาร์ตี้นะคะ สรุปก็คือไม่เคยเปลี่ยนไซส์เลย ให้มันเล็กลงนะคะ มีเปลี่ยนไซส์ก็คือไซส์ให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ พีคที่สุดคือ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะเพื่อนๆ หน้าตาแบบนี้ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ ซ้ายมือนะคะ ดูดไขมันมา ห้าแสนบาทนะคะ ทำทุกอย่างแล้วได้ภาพซ้าย มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องจุดๆๆด้วยนะคะ ต้องจุดๆๆด้วย โปรดเติมคำในช่องว่างนะคะ ส่องมิเอมาสองปีค่ะ เห็นไลฟ์สไตล์นะคะ เห็นตั้งแต่อ้วนๆนะคะ ก็ลังเล ลังเลส่องมาสองปี จนเขาผอม จนได้ไปเที่ยว สวยๆ จนไม่ไหวแล้วนะคะ ตัดสินใจทักมิเอไปนะคะ ตัดสินใจสำเร็จนะคะ มาเจอรีบอนเข้าไปนะคะ ได้ผลลัพธ์แบบนี้ ขวามือคือสี่เดือนได้ผลลัพธ์ประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆว่าดีไหมคะ ราคารวมแล้วไม่ถึงแสนเลยนะคะ รีบอนสี่เซตนะคะ รวมถ้าเทียบกับดูดไขมันเป็นไงคะ ห้าแสนเป็นไงคะ เลือกแบบไหนดีนะคะ ก็เลยจะต้องขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสมิเอนะคะ วิไลสรสิทธิ์ขอบคุณมากๆเลยที่เปิดโอกาสให้แม่มาเจอกับรีบอนมาเจอหุ่นในฝันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณโค้ชผู้สอนงานนะคะ ขอบคุณมิเอนะคะ โค้ชปู โค้ชเอกนะคะ โค้ชพี่ตีพี่ลิน พี่นุกพี่นุ้ยนะคะ รวมถึงโค้ชทุกๆท่านใน Together Group ด้วยนะคะ ที่แบบว่ามีการสอนงานแบบไม่ไม่กักนะคะ ไม่มีกักเลยนะคะ ธุรกิจนี้นอกจากมีแผนธุรกิจที่ยุติธรรมแล้วนะคะ ยังมีสายสัมพันธ์แบบครอบครัวนะคะ ที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งท่านนะคะ ขาดไม่ได้เลย ขอขอบคุณผู้ชายคนนี้ค่ะ ขอบคุณพี่วันนะคะ โชติกวันนะคะ โซ ซี อี โอ ของ Legacy ที่ใจดีมากๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะความละเอียดอ่อนที่แบบว่าได้ใจนักธุรกิจทุกๆคนเลยนะคะ ทุกคนจะรักพี่วันมากนะคะ รักตั้งแต่แรกเห็นเลยจริงๆนะคะ ภาพนี้ก็คือภาพที่พี่วันไปส่งพวกเราที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ พวกเราไปไหนกันคะ พวกเราไปขึ้นเครื่องไปเที่ยวประเทศกรีซค่ะ ผ่านทริปประเทศกรีซนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ พี่วันไปส่งพวกเรานะคะ เหมาเหมาลำกันไปเลยทีเดียวนะคะ ประทับใจมากๆ เป็นทริปแรกของแม่ด้วยนะคะ ครั้งแรกก็ประทับใจสุดๆเลย บริษัทดูแลดีมากนะคะ เอ่อ ทริปนี้มูลค่าทริปต่อคนต่อหัวคือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะเพื่อนๆ แต่บริษัทให้พวกเราไปเที่ยวแบบฟรีเลยนะคะ แล้วก็แบบเหมาลำ ดังนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนโฟกัสทริปท่องเที่ยวด้วย เพราะว่า มันได้ฟรีค่ะ แล้วมันก็เที่ยวเพื่อโตนะคะ เหมือนที่ทุกคนบอกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะไปถ่ายรูปสวยๆ ชิคๆ ที่ประเทศกรีซแบบนี้นะคะ มีเงินเองไม่ไปนะคะ ต้องไปฟรีแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ มาสู่เนื้อหากันเลย วันนี้แม่จะมาพูดถึง หนึ่งตัวที่สำคัญมากๆในชุดรีบอนนะคะ เป็นตัวที่แม่ประทับใจมากๆ เพราะว่าแม่เป็นสายแดรกนะคะ สายแดรกต้องมีตัวนี้นะคะ นอกจากตัวเอสโฟโรซาแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ที่แม่ประทับใจอีกหนึ่งตัวมากๆเลยนะคะ เป็นตัวช่วยชีวิตในมื้อหนักๆของแม่นะคะ อ่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มีดีอะไรบ้างนะคะ เราจะไปบอกผู้มุ่งหวังของเรายังไง เราจะไปบอกเพื่อนที่เรารักยังไง ถ้าเกิดเขามีปัญหานะคะ เกี่ยวกับลำไส้เราจะไปบอกเขายังไงนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์โฟนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลระบบขับถ่ายในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ คนจะสวยแค่ไหนนะคะ อย่างแม่นะคะ ที่สวยๆนะคะ <laughs> ใครจะหล่อขนาดไหนนะคะ ทุกคนก็ต้องคลี่นะคะ เพื่อนๆ ไม่มีใครไม่คลี่นะคะ แต่เรื่องคลี่นี่แหละนะคะ ที่ใครมีปัญหาโรคขับถ่ายขึ้นมาเนี่ย บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องคลี่ๆแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันจะอึดอัดมากนะคะ นอกจากอึดอัดแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สัญญาณเตือนลำไส้พังค่ะ ใครเคยมีปัญหาแบบนี้บ้างนะคะ ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องผูกนะคะ อึดอัดแน่นท้องนะคะ ลดน้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่ลงนะคะ พุงป่องมากๆเลยนะคะ แล้วก็ป่วยบ่อยนะคะ เครียดซึมเศร้านะคะ หงุดหงิดง่ายนะคะ เป็นไงคะ ผิวพรรณผิวดูแบบแย่ดูแบบหมองคล้ำนะคะ อ่อนเพลียนะคะ ปวดท้องนะคะ แล้วก็ใครเคยมีปัญหาแบบนี้อีกนะคะ อึดอัดแน่นท้องไม่สบาย ไม่สบายตัวนะคะ มีกลิ่นตัวกลิ่นปากนะคะ สิวขึ้นนะคะ เลอเปรี้ยว โอ้โห แย่ไหมคะ เอาแค่สอง เอาแค่แบบว่าเท่านี้เนี่ย บุคลิกภาพเราเป็นไงคะ มีใครอยากอยู่ใกล้เราไหมคะ เราไม่มีความสุขเลยใช่ไหมคะมันทรมานมากๆนะคะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าขับถ่ายยากนะคะถ่ายแข็งนะคะเป็นริดสีดวงทวารอีกนะคะแม่ก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่เคยเป็นตัวนี้นะคะเป็นริดซี่แบบนี้นะคะโอ้โหสุดยอดทรมานเลยนะคะ แล้วไหนเราจะเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ด้วยนะคะโอ้โหนี่แค่เรื่องลำไส้อย่างเดียวนะคะ เป็นเยอะได้ขนาดนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดมีปัญหาก็จะแย่แบบนี้นะคะหน้าตาสวยๆก็จะหน้าหงิกงอแบบนี้นะคะ อ่ามาดูต้อง ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะนายแพทย์สมศักดิ์นะคะอธิบดีกรมการแพทย์บอกเลยนะคะว่าโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยแล้วก็มะเร็งลำไส้ตรงเนี่ยพบมากอันดับสามในเพศชายนะคะแล้วก็อันดับสี่ในเพศหญิงค่ะเป็นไงคะเป็นแบบพบเยอะมากขึ้นเรื่อยๆสาเหตุจากอะไรคะจากวิถีชีวิตของคนไทยนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะโดยเฉพาะพฤติกรรมการสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็การรับประทานพวกเนื้อแดงนะคะเนื้อแปรรูปต่างๆนะคะอาหารที่มีกากใยน้อยนะคะอาหารปิ้งย่างลมควันนะคะพวกเป็นไงคะชาบูหมูกระทะนั่นเองนะคะแล้วก็การขาดการออกกำลังกายนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นทำให้เราเสี่ยงในการที่จะ เป็น โรคมากขึ้นนะคะโอเคค่ะป๋าอีกยี่สิบนาทีนะคะได้เลยนะคะ อันตรายสัญญาณเตือนนะมะเร็งลำไส้มีอะไรบ้างนะคะเราสังเกตกันเลยนะคะถ้าเกิดว่าเป็น ประมาณนี้ต้องไปตรวจต้องเช็คอาการตัวเองแล้วนะคะก็คือขนาดอุจจาระเล็กลงนะคะปวดท้องแน่นท้องท้องอืดจุกเสียดนะคะน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะอุจจาระมีสีคล้ำนะคะหรือว่ามีมูกเลือดด้วยนะคะท้อง ผูกนะคะ ท้องเสียมีพฤติกรรมการขับถ่ายที่เปลี่ยนไปนะคะรู้สึกว่าตัวเองขับถ่ายไม่สุดนะคะอีกหนึ่งอย่างก็คือคลำพบก้อนในท้องด้วยนะคะถ้าเกิดมีสัญญาณเตือนพวกนี้นะคะต้องระวังตัวเองหรือว่าต้องไปพบแพทย์ได้เลยนะคะ อ่า ลำไส้ของเราสำคัญมากแค่ไหนนะคะลำไส้ของเราเนี่ยถือว่าเป็นสมอง เอ่อที่สองของมนุษย์เพราะอะไรคะเพราะว่า อ่ามีการสั่งงานเองโดยไม่ต้องผ่านสมองค่ะเขาเรียกว่าลำไส้ของเราเนี่ยเป็นสมองที่สองสังเกตจากเวลาปวดท้องปวดอึเราจะสั่งไม่ได้นะคะเวลาเราปวดเราอั้นเราต้องรีบหาที่ลงทันทีนะคะสมองจะสั่งไปว่าไม่ให้ปวดท้องไม่ได้เลยนะคะแล้วเราก็ต้องดูแลให้ดีพอๆกับสมองของเราเลยนะคะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าสมองเออลำไส้ของเรานะคะมีความยาวมากขนาดไหนเพื่อนๆรู้ไหม ลำไส้ของเรามีความยาวมากถึงเก้าเมตรเลยนะคะเพื่อนๆตัวเราขนาดนี้มีความยาวลำไส้เราเก้าเมตรอะนะคะแบ่งเป็นลำไส้เล็กน่ะเจ็ดนะคะลำไส้ใหญ่สองนะคะ นะคะ สุขภาพของเรานะคะเริ่มต้นที่ลำไส้เพราะอะไรคะเพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราอยู่ที่ลำไส้นะคะถ้าเกิดลำไส้เราสุขภาพไม่ดีเนี่ย มันทำให้เราอ่ะสุขภาพไม่ดีภูมิคุ้มกันเราไม่ดีนั่นเองนะคะ ในลำไส้มีจุลินทรีย์เป็นล้านๆตัวเลยค่ะเพื่อนๆมีจุลินทรีย์ดีด้วยแล้วก็ไม่ดีนะคะจุลินทรีย์ที่มีหน้าที่ในการช่วยขับถ่ายแล้วก็ย่อยอาหารนะคะจุลินทรีย์นะคะ ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุจจาระของเราคือแบคทีเรียที่ไม่ดีค่ะเพื่อนๆใครที่ไม่คลี่นะคะแปลว่าเก็บแบคทีเรียไม่ดีไว้กับตัวนะคะแล้วถ้าเกิดหลายวันเข้าหลายวันเข้าเป็นไงคะร่างกาย ดูดเอาสิ่งที่ไม่ดีแบคทีเรียไม่ดีเข้าไปใช้อีกอะค่ะ มันทำให้ร่างกายเราแย่เข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ในสารของลำไส้ของเราเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะ ส่งผลต่ออารมณ์ของเราด้วยนะคะใครหงุดหงิดง่ายนะคะบอกเลยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้คลี่นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะลำไส้เล็กของเรานะคะมีหน้าที่อะไรคะย่อยย่อยสารอาหารให้เล็กลงนะคะ สามารถดูดซึมไปใช้นะคะอย่างโปรตีนที่เรากินนะคะก็ย่อยเป็นกรดอะมิโนค่ะ กินไขมันดีเข้าไปนะคะ ออไรซ่าของเราใช่ไหมคะไขมันดีก็ย่อยให้เป็นกลีเซอรอลนะคะ เราทานข้าวเข้าไปก็ย่อยให้เป็นน้ำตาลกลูโคสค่ะ ส่วนลำไส้ใหญ่ของเราก็มีหน้าที่ดูดซึมน้ำแล้วก็เกลือแร่เข้ากลับเข้าไปสู่กระแสเลือดนะคะส่วนที่ย่อยไม่ได้ก็จะเคลื่อนตัวเข้าไป ออกมาทางทวารหนักนั่นเอง นะคะอ่าเรามาดูภาพลำไส้กันค่ะเพื่อนๆลำไส้ที่ไม่ถูกดีท็อกเป็นแบบนี้ค่ะเหมือนท่อน้ำเวลาล้างจานแล้วเราไม่ได้ทำความสะอาดนะคะตะกรันเกาะสกปรกเมือกไขมันเกาะนะคะร่างกายก็ดูดซึมสารอาหารได้น้อยนะคะเป็นสาเหตุของโรคอ้วนนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวโฟลว์ตัวนี้นะคะ ก็ทำให้ดีท็อกลำไส้ของเราให้คราบไขมันหลุดออกอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็การดูดซึม สารอาหารแล้วก็ระบบขับถ่ายก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็เราทำให้เราอิ่มได้นานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อ่ามาดูแลรักษาลำไส้กันเราจะทำยังไงดีนะคะลำไส้เราเนี่ย ถ้าเกิดเรามันไม่ดีเราต้องดูแลยังไงนะคะเราต้องปรับปรุงการนอนค่ะเพื่อนๆนอนให้ได้โอ้โหแปดถึงสิบชั่วโมงเอาแค่ให้ได้เจ็ดชั่วโมงก่อนนะคะ ตอนนี้ให้ได้เจ็ดชั่วโมงก่อนนะคะดื่มน้ำเยอะๆค่ะแล้วก็ลดละเลิกอาหารไขมันสูงทานผักผลไม้กากใยสูงนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมันเติมจุลินทรีย์ให้กับลำไส้นะคะซึ่งในโฟคัมของเรามี จุลินทรีย์ดีให้กับลำไส้แน่นอนนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งไอการดูแลรักษาลำไส้ของเรามันคุ้นๆเหมือนที่โค้ช เวลาเราทานรีบอนไหมคะโค้ชแนะนำเราประมาณนี้ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะโค้ชอยากให้เราได้ผลลัพธ์นะคะรีบอนคือสารอาหารที่ดีนะคะเขาก็จะแนะนำให้เราเอ่อรักษาสุขภาพแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ใช้โฟนะคะโอ้ฉันอยากหาข้อมูลจังเลยฉันจะดูแลลำไส้ยังไงนะคะ เปิดมาปุ๊บอ่าผักผลไม้ไฟเบอร์สูง อ่าแล้วคนเราเราต้องกินทานผักผลไม้กากใยให้ได้ สี่ถึงห้าร้อย กรัมนะคะก็คือครึ่งกิโล ลองดูค่ะเพื่อนๆแครอทนะคะหนึ่งร้อยกรัม สองจุดแปด กรัมต้องทานเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยถั่วข้าวกล้องนะคะโอ้โหทานไป ในท้องตลาดมันก็จะมีของแถมก็คือสารเคมีด้วยนะคะถ้าเราล้างล้างไม่ดีมันก็จะได้ของแถมมาด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าอ่ามากินผลไม้ช่วยขับถ่ายกันเถอะเป็นยังไงคะ มะละกอแก้วมังกรกล้วยน้ำตาลนะคะผลไม้มีน้ำตาลหมดเลยนะคะแต่ว่ามีมากมีน้อยนะคะแต่จะกินให้มันได้กากใยสี่ถึงห้าร้อยกรัมจะทำยังไงอ่ะ กินมะขามเป็นเท่าไหร่อ่ะเป็นกิโลเลยมะขามหวานเป็นไงน้ำตาลเพียบเลยใช่ไหมส้มส้มกินลูกเดียวพอไหมคะไม่พอนะคะนั่นแหละค่ะน้ำตาลแทนที่จะได้ไฟเบอร์ก็จะได้ของแถมเป็นน้ำตาลนะคะแล้วก็จะเสี่ยงเป็นไขมันพอกตับอีกต่างหากนะคะ อ่าเรามาดูกันค่ะ <laughs> มาถึง ส่วน สำคัญนะคะในผลิตภัณฑ์โฟของเราแล้วนะคะโฟของเราช่วยอะไรบ้างนะคะลดกลิ่นตัวกลิ่นปากนะคะล้างสารพิษในร่างกายช่วยลดไขมันแก้ปัญหาท้องผูกป้องกันมะเร็งลำไส้นะคะพอลำไส้สะอาดแล้วก็คือล้างหลอดเลือดดีท็อกตับได้ด้วยโอ้โหเป็นไงคะหนึ่งซองเนี่ยทำให้แบบร่างกายเราดีขนาดนี้เลยนะคะ อ่ามาดูกันค่ะว่าในหนึ่งซองเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะในปริมาณสารสกัดหลายชนิดมากเลยนะคะนำเข้าจากหลายประเทศด้วยนะคะสารสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะสายพันธุ์แอฟริกานะคะ มีอินูลินด้วยนะคะอินูลินเนี่ยเป็นแหล่งอาหารสำคัญของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆนี่ไงคะตัวที่บอกว่าเราต้องเพิ่มสารอาหารดีให้กับลำไส้นะคะ อ่ามีผงฟรุกโตโลอีก <laughs> ขอโทษค่ะผงฟรุกโตโลอิสแกนซาไลนะคะแล้วก็มี สารสกัดจากข้าวโอ๊ตนะคะเบต้ากลูแคนด้วยนะคะมีผงไซเลียมฮักนะคะซึ่งเป็นใยอาหารทั้งแบบละลายแล้วก็ไม่ละลายน้ำนะคะมีผงผงบรอกโคลีด้วยนะคะสารสกัดจากแคนดิไลออนด้วยนะคะแคลเซียมไฟ ไพบูเลตนะคะแล้วก็ ไนอะซีดาไมด์แล้วก็มีโครเมียมพิโนลิเนตด้วยนะคะโอ้โหชื่อเป็นไงคะอ่านยากนะคะแต่ว่าคือส่วนประกอบสำคัญที่จะช่วยทำให้ลำไส้เรามี สุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์โฟลพลัมของเรานะคะก็คือเป็นไฟเบอร์ที่เป็นไฟเบอร์ที่ไม่ใช่ยาถ่ายนะคะไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายเลยนะคะเป็น อะไรที่ปลอดภัยมากๆนะคะ รสชาติอร่อยทานง่ายนะคะ รสชาติออกเหมือนน้ำผลไม้เลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าของเราบอกโอ้ฉันฉันขาดน้ำผลไม้ไม่ได้ฉันต้องกินนะคะ เอาตัวนี้ไปเลยค่ะ รับรองก็ตอบโจทย์มากๆนะคะทำให้ไม่อยากน้ำผลไม้ได้แน่นอนนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการขับถ่ายได้มากขึ้นนะคะ โดยมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วยอุ้มน้ำของอุจจาระของเรานะคะ แล้วก็กระตุ้นให้มีการบีบตัวของลำไส้นะคะทำให้ระบบทางเดินอาหารนะคะ ในการขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ มันไม่ใช่ยาถ่ายนะคะ มันเป็นตัวที่สารตัวนี้นะคะ ช่วยช่วยกระตุ้นนะคะ เรียกง่ายๆว่ามันมีน้ำมีเนื้อนั่นเองนะคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องคิดตามนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องคิดตามนะคะ มีน้ำมีเนื้อ อ่า มีฟุตตาฟิเนตนะคะ อ่า เนี่ยนะคะ มีฟุตตาฟิเนตก็คือใยอาหารช่วยให้ขับถ่ายสมดุลนะคะ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะคะทำให้ลำไส้เล็กของเรานะคะ ดูดซึมแร่ธาตุแคลเซียม แมกนีเซียมได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ก็เลยจะทำให้มีส่วนช่วยทำให้กระดูกของเราแข็งแรงนั่นเองค่ะเพื่อนๆ มีไซเลียมฮักนะคะ ช่วยดูดซับน้ำตาลไขมัน แล้วก็สามารถพองตัวได้ถึง ยี่สิบห้า เท่านะคะทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งในโปรแกรมรีบอลเนี่ย ก็จะให้เราทานหลังจากมื้อเย็นหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังพอทานมื้อเย็นไปแล้วเริ่มหิวหิวมาเจอโฟลเข้าไปเป็นไงคะอิ่มนะคะ นอนหลับสบายนะคะ ไม่ต้องไปเป็นผีตู้เย็นนะคะ อ่า มีโอ๊ตเบต้าคูแคนนะคะ เป็นเส้นใยอาหารนะคะ ช่วยดูดซับน้ำดีนะคะ ซึ่งน้ำดีเนี่ยจะสร้างมาจากคอเลสเตอรอลค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นพอร่างกายนำคอเลสเตอรอลออกมาใช้นะคะ มันก็เลยจะทำให้ผลิต น้ำดี ผลิตน้ำดีขึ้นมาใหม่นะคะ คอเลสเตอรอลก็จะลดลงนั่นเองนะคะ สรุปก็คือช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายของเรานะคะ อ่า มีบล็อก โอ้โห สารสกัดเยอะขนาดนี้ ต้องเพิ่มราคาไหมคะเนี่ยโอ้โห ราคาเอ่อกล่องละเก้าร้อยบาทไม่น่าจะพอแล้วนะคะ ผงเยอะมากเลยนะคะ มีผง curry extract นะคะ ช่วยต่อต้านการอักเสบของร่างกายนะคะ ป้องกันการเปลี่ยนแปลงเอนไซม์ไม่ให้เปลี่ยนเป็นอนุมูลอิสระ แล้วก็สารพิษนะคะทำให้เราไม่แก่นั่นเองนะคะ อนุมูลอิสระเป็นตัวร้ายนะคะ เราต้องเปลี่ยนนะคะ มีอะไรอีกคะ มี candersin extract นะคะ มีประสิทธิภาพล้างสารพิษในทางเดินอาหารอีกนะคะ สิ่งที่เรากินของไม่ดีเข้าไปค่ะเพื่อนๆ พวกไขมันไม่ดี พวกของมันของทอดนะคะ ยารักษาโรคนะคะ ที่ที่เราบางทีเรามีโรคประจำตัวนะคะ มันก็จะช่วยทำให้เรารักษาโรคตับอักเสบได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้จักใครที่แบบว่า เอ่อเป็นโรคตับอักเสบก็แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ มีแคลเซียมไพบูเลตนะคะ ช่วยเร่งการเผาผลาญพลังงานทำให้ร่างกายเนี่ยนำไขมันออกมาใช้เป็นพลังงาน แล้วก็เพิ่มสารพิษ เพิ่มความแข็งแรงนะคะ ให้กับกล้ามเนื้อด้วย โอ้โห เยอะมากเลย ยังไม่จบนะคะ เอาต้องไปเร็วๆก่อนนะคะป๋าแชนกี่นาทีแล้วคะ อ่ามีวิตามิน บี สาม นะคะ อีกสิบนาทีนะคะป๋าแชนบอกโอเคค่ะใกล้แล้วนะคะมีวิตามิน บี สาม ด้วยนะคะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์นะคะช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะมีโครเมียมพิโนลิเนตช่วยดูดซับไขมันภายในลำไส้นะคะ ในส่วนผสมในหนึ่งซองมากมายแถมคุณประโยชน์สุดยอดแบบนี้นะคะใครได้รู้ก็ต้องอยากรับเอาไปดูแลลำไส้ของเราแน่นอนนะคะวิธีการทานของเราก็คือทานในมื้อรีบอนก่อนนอนนะคะหลังมื้อเย็นหนึ่งชั่วโมงนะคะดีท็อกตับนะคะก็มี trick อีก trick หนึ่งนะคะก็คือ อ่าหลังจากมื้อ มื้อหนักของเรานะคะหรือว่าใครที่แบบว่ายังมีมื้อหนักๆอยู่นะคะใช้โฟลช่วยคู่กับเอสโฟโรซ่านะคะแม่มีใช้เทคนิคนี้นะนะคะแล้วรู้สึกว่า fat ไม่ขึ้นนะคะร่างยังดีนะคะจากที่ใช้เอสโฟโรซ่าอย่างเดียวนะคะตอนนี้ช่วยโฟลไปเพิ่มด้วยนะคะจะช่วยแบบลดไม่ให้ร่างกายดูดซึมไขมันดูดซึม น้ำตาลได้อีกทางหนึ่งนะคะนี่นะคะไปเร็วๆเลยนะคะเนี่ยค่ะมีว่านหางจระเข้นะคะเนี่ยโอ๊ตเบต้ากลูแคนนะคะ นี่เลยนะคะเยอะมากๆนะคะฟุตตาฟิตอิโนลินนะคะอยากได้สูตร <laughs> เจ๊ปูบอกอยากได้สูตรได้เลยนะคะเนี่ยค่ะตัวนี้นะคะเนี่ย ผงไซเลียมฮักนะคะเป็นเพียงเกล็ดหอยนะคะที่แบบพองตัวได้ยี่สิบห้าเท่านะกินเข้าไปเนี่ย พองตัวปุ๊บทำให้เรากินได้น้อยลงด้วยนะคะ อ่าสรุปนะคะโฟลนะคะเป็นไฟเบอร์ธรรมชาตินะคะช่วยในการขับถ่ายไม่มียาถ่ายไม่ปวดบิดนะคะเพื่อนๆมีอาหารจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะเวลาเราไปพูดให้ผู้มุ่งหวังฟังให้ลูกค้าเราฟังเราไม่ต้องไปพูดสารสกัดเยอะแยะนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆปวดหัวนะคะนี่เลยค่ะเอาเท่านี้ไปพอนะคะช่วยดักจับไขมันนะคะขับไขมันออกมานะคะไม่มีไคโตซานจากสัตว์นะคะถ้าเกิดปกติถ่ายยากก็จะ ถ่ายได้ปรับลำไส้ได้ด้วยนะคะอาจจะมีกลิ่นแรงนิดนึงเนาะเอาสารไม่ดีเอาตะกรันเอาไขมันออกนะคะแบบโอ้โหเคยดูแลลูกค้าลูกค้าก็จะบอกว่าอือทำไมกลิ่นแรงจังราคาโค้ดก็ต้องไปบอกเขานะคะว่าโฟลมันช่วยได้นะคะช่วยเอาอาหารเน่าๆของเราออกมานั่นเองนะคะ อ่า เด็ดไหมคะนี่พอกินโฟลแล้วพุงยุบแบบนี้ นะคะ โชว์โชว์ผลลัพธ์ตัวเองนิดนึงนะคะ นี่ <laughs> อ่าห้าประโยชน์จากไฟเบอร์นะคะเรามีไฟเบอร์เราไม่ต้องไปหากินผักเคี้ยวเอื้องผักเยอะแยะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวดีท็อก เดี๋ยวดีท็อกหายนะคะ ช่วยเนี่ยนะคะถ้าเกิดมีไฟเบอร์ครบจากโฟหนึ่งซองนะคะ ช่วยในการขับถ่ายดีขึ้นนะคะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลไขมันนะคะช่วยลดความอยากอาหารได้ด้วยนะคะอิ่มท้องแคลอรี่ต่ำเพื่อนๆรู้ไหมว่าหนึ่งซองของโฟลนะคะมีแค่กี่กิโลแคลอรี่เองมีแค่ห้าสิบหกกิโลแคลอรี่เองนะคะ น้อยมากๆนะคะแล้วก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในในเลือดได้ด้วยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องเคี้ยวเอื้องใช่ค่ะเดี๋ยวโบท็อกหายจริงค่ะโบท็อกแพงนะคะเอาละค่ะเนี่ยเราจะต้องใช้โปรโมชั่นของบริษัทให้เป็นประโยชน์นะคะเนี่ยเหลืออีกไม่กี่วันเองนะคะ เรามาทำการตลาดกันเถอะนะคะปกตินะคะหนึ่งกล่องราคาเก้าร้อยบาทนะคะ บริษัทจัดโปรโมชั่นนะคะสามกล่องราคาพิเศษเหลือแค่ สองพันหนึ่งร้อย บาทตกกล่องละเจ็ดร้อยบาทเองนะคะสามารถไปทำการตลาดได้นะคะ ทำราคาสามกล่องราคาพิเศษได้เลยนะคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นสไลด์เดิมนะคะตอนนั้นยังไม่มีโปรโมชั่นนะคะมันก็จะเป็นทุนเก้าร้อยอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดเราลบออกนะคะทำโปรโมชั่นตอนนี้นะคะไม่ใช่เก้าร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆทุนแค่เจ็ดร้อยบาทเองค่ะนะคะ เจ็ดร้อยเท่าไหร่คะเจ็ดร้อยคูณสามกล่องนะคะ ก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อย นะคะ แต่ว่าเราขายราคาสามกล่องราคาพิเศษราคา สามพัน บาททานได้หนึ่งเดือนเป็นไงคะเพื่อนๆกำไรค้าปลีกอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบต่อกล่องโอ้โหว้าวมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นเงินเร็วนะคะสามารถเอ่อเปิดใจให้กับคนที่อยากทำการตลาดได้เลยนะคะได้เงินเร็วมาแล้วก็สามารถ ไปต่อชุดรีบอลได้นะคะเนี่ยเราตั้งเป้าหมายสักห้าสิบกล่องเป็นไงคะเพื่อนๆห้าสิบกล่องคูณห้าร้อยเก้าสิบเลยค่ะไม่ต้องคูณสามร้อยเก้าสิบแล้วนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะนะคะส่วนคะแนน พี วี ต่อกล่องนะคะ ไม่ไม่ได้แค่เงินแค่นั้นนะคะได้เงินในในระบบได้ด้วยนะคะหนึ่งกล่องมีหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะคะ พี วี นะคะคูณห้าสิบกล่องไปเป็น เจ็ดพันห้าร้อย พี วี ค่ะเพื่อนๆได้เงินคืนในระบบเท่าไหร่คะก็ เจ็ดพันห้าร้อย ลบพันใช่ไหมคะแล้วก็คูณด้วย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ รายได้นะคะรายได้ที่เรา ถ้าเราตั้งเป้าหมายห้าสิบกล่องนี้นะคะเรารายได้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันยี่สิบห้า บาทเลยค่ะเพื่อนซื้อรีบอล ได้แบบ เกือบสองเซตเลยนะคะเพื่อนสุดยอดมากๆนะคะ เอาละค่ะอยากจะให้ทุกคนตั้งเป้าหมายแล้วก็เอาไปทำการตลาดกันนะคะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะจัดรัวๆเลยนะคะโอเค จบแล้วค่ะแล้วก็เป้าหมายของแม่นะคะก็คือจะต้องเก่งขึ้นกว่าเดิม <laughs> พยายามนะคะคนไม่เก่งไม่สูงต้องเขย่งค่ะไม่เก่งต้องขยันนะคะเดือนนี้จะเปิดลูกใหม่ให้ได้ชวนคนมามีรายได้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆที่มาทีหลังตอนนี้เปิดลูกใหม่รัวๆแล้วนะคะตอนนี้แม่ทุกคนจะเป็นครูแม่แล้วนะคะแม่ก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ชวนคนมามีรายได้กับเราให้ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ